ดวงชะตาท่านที่เกิดลัคนาราศีกันย์ประจำเดือนกันยายนปี 2568 สมัครงานก็จะได้งานตามปรารถนาลงทุนทำการค้ากิจการงานทั้งหลายมีโอกาสเจริญก้าวหน้าโดดเด่นพรรณรายให้รุ่งโรจน์สมดังใจสำเร็จเอ่ยฟันธงครับ ราศีกันย์ดูรูปภาพประกอบเห็นไหมมีดาวพุธเป็นดาวประจำตัวคุณก็จะมีคำถามว่าอาจารย์คะราศีมิถุนดาวพุธก็เป็นดาวประจำตัวและราศีกันย์ก็มีดาวพุธเป็นดาวประจำตัวจะตีความหมายยังไงตีความหมายได้ราศีมิถุนเป็นราศีธาตุลม ดาวพุธซึ่งเป็นดาวธาตุน้ำน้ำอยู่ในลมส่วนราศีกันย์เป็นราศีธาตุดินปลายธาตุดินดาวพุธอยู่ในราศีกันย์พุธเป็นน้ำอยู่ในดินเนี่ยมันต่างกันอารมณ์มันต่างกันเพราะฉะนั้นไอ้พวกราศีมิถุนซึ่งเป็นราศีธาตุลม มันก็กระดีกระดามันก็กระเปิบกระปาบมันก็บุกตะลุยมันก็ขาดขาดเกินเกินล้ำล้ำล้นล้นใช่ไหมไอ้ราศีกันย์ซึ่งมีดาวพุธเหมือนกันนิ่งเงียบสงบเก็บตัวกลัว ดอกพิกุลจะร่วงจากปากไงจ้าสงบไม่พูดนิ่งเงียบอมพนำ <laughs> นะไอ้นี่พวกกัน <laughs> เห็นไหมมันก็มีความหมายอย่างนี้นะมันต่างกันนี่ใช่ไหม เพราะกันย์คือหญิงพรหมจรรย์แปลว่าอะไร แปลว่าอาจจะพรหมจรรย์หรือไม่พรหมจรรย์ไม่รู้แต่กูจะชอบอยู่คนเดียวไม่ชอบยุ่งกับใครนะโลกส่วนตัวสูงเพราะฉะนั้นพวกราศีกันย์เนี่ยคือราศีที่เป็นราศีปลายธาตุดินมีความเป็นตัวตนอัตลักษณ์ที่ชัดเจนที่แปลกๆแตกต่างอาจารย์เจอคนประเภทนี้มาเยอะคนเกิดราศีกันย์เนี่ยบางคนคนมีโลกส่วนตัวสูงเป็นคนมีความลับเยอะเป็นคนมีเรื่องราวเป็นคนที่ไม่ชอบเอิกกระเลิกไม่เปิดเผย ไม่ถามไม่บอกถามบางทีก็อมพนำไม่อยากบอกเป็นคนแปลกๆเป็นคนที่แปลกแตกต่างจากคนทั่วไปเอาใช่ไหมล่ะคุณตอบมาสินะดูจากดวงชะตาชาวลัคนาราศีกันย์เนี่ยดาวพุธเป็นดาวประจำตัวไหมมาดูกรรมะก็ดาวพุธอีกเห็นไหมงานที่เกี่ยวข้องกับเอกสาร AI การสื่อสารบัญชีเจรจาพบปะติดต่อนะโค้ชนี่ให้คำแนะนำเอกสารองค์ความรู้เพราะว่าเจ้าขุนคลังแห่งสติปัญญาหรือผู้รอบรู้ อาจจะหมายถึงผู้ที่เกิดในราศีกันย์นี่ก็ได้เพราะเป็นคนใฝ่เรียนใฝ่รู้ใฝ่ศึกษาในสรรพสิ่งทั้งหลายนะครับเพราะฉะนั้นคุณที่เกิดในลัคนาราศีกันย์เนี่ยจะเห็นได้ว่ามีดาวพฤหัสบดีเข้าเรือนการงานจรผ่านว่ามีผลสดีมาจากเรือนปัตตนิและเรือนพันธุว่าคนเกิดลัคนาราศีกันย์มีสิทธิ์ที่จะมีโอกาสเปลี่ยนแปลงในการงานในปี 2568 นับตั้งแต่ 13 พฤษภาคมจนถึงวันที่ 1 ตุลาคมคือเปลี่ยนงานใหม่ เริ่มต้นงานใหม่ แบบมีหุ้นส่วนเพราะพฤหัสมาจากปัตตานี และพันธุคนเคยร่วมงานกันมายุบจากบริษัทเก่ามาเริ่มต้นบริษัทใหม่เปลี่ยนจากที่หนึ่งมาอยู่ที่หนึ่งมาร่วมกันทำนะน้อมนำไปสู่การทำ MOU และก่อร่างสร้างธุรกรรมธุรกิจ ซึ่งจะบังเกิดขึ้นในวิถีชีวิตของชาวราศีกันย์ซึ่งควรกระทำและอย่าเฉยมียุทธศาสตร์ตะลุยเลยอย่าเฉยและจะสำเร็จฟันธง ตลอดจนจะเห็นได้ว่านับตั้งแต่เดือนสิงหาที่ผ่านมาจนถึงวันที่ 11 กันยายนดาวพุธซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนตนุกับดาวเจ้าเรือนภพกมะจรเข้าเรือนวินาศแต่เป็นทั้งราชาโชคและเป็นทั้งมหาจักรแปลว่าต้องเริ่มต้นกันแบบลับๆอย่าเพิ่งเปิดตัวแปลว่าต้องเริ่มต้นคุยเจรจาลับในหลากหลายคุยกันส่วนตัวก่อนคุยกันส่วนตัวคุยเรื่องนั้นคุยเรื่องนี้คุยเรื่อง MOU คือเรื่องข้อตกลงแบบแผนการโฆษณาการลงทุนต่างๆคุยกันภายในเพราะเป็นมหาจักรมันต้องมี action แต่เป็นราชาโชคสำเร็จแน่นอนไม่ต้องกลัว และหลังจากวันที่ 11 กันยายนโอ้โหนี่วันที่ 11 กันยายนคืออะไร 11 กันยายนฟ้านำพาให้มาเกิดบรรเจิดประเสริฐงานทั้งหลายรุ่งโรจน์เป็นมหาอุทพนารายณ์แพ่งเกษตราธิบดีจะสำเร็จมากหลายเกินใครๆในแผ่นดินฟันธง สมัครงานก็จะได้งานตามปรารถนาลงทุนทำการค้ากิจการงานทั้งหลายมีโอกาสเจริญก้าวหน้าโดดเด่นพรรณรายให้รุ่งโรจน์สมดังใจสำเร็จเอ่ยฟันธง <laughs> นั้นนี่ดีเดือนกันยายนเป็นเดือนแห่งความสำเร็จเดือนแห่งโอกาสความสำเร็จความเจริญก้าวหน้า คนราศีกันเนี่ยมันเป็นคนที่ จะเอิกกระเลิกแล้วไม่ได้อะราศีกันถ้าเอิกกระเลิกแล้ว สนคปด สุนัขคาบไปแดก <laughs> ก่อนดูดวงสีพึ่งซะหน่อยเพื่อให้พูดจาแล้วมันเป็นมงคลจงพูดจาในสิ่งใดกอบด้วยศีลกอบด้วยธรรมและวิชานำพาไปสู่ความสุขของทุกคนเทิน อาจารย์ทำเองใช้เองนักเลงพอ <laughs> ทำเองใช้เองนักเลงพอ <laughs> เอาละคนลัคนาราศีกัน เรื่องการงานการงานในเวลานี้จะรุ่งโรจน์ประสบความสำเร็จดี หลังวัน ที่ 11 กันยายนเป็นต้นไปสมัครงานก็ได้งานตามปรารถนาจะทำอะไรก็ประสบความสำเร็จรุ่งโรจน์โดดเด่นในดวงชะตางานดีสำหรับชาวราศีกันหายป่วยใจลุกขึ้นสู้เริ่มต้นชีวิตคิดทำทันทีสำเร็จฟันธง กันยายนปี 2568 นะการเงินดาวการเงินตอนนี้สำหรับชาวราศีกันโคจรอยู่ในมุมลาภะตั้งแต่เดือนสิงหาจนถึง 15 กันยายนจะได้เงินก้อนใหญ่จะมีโอกาสได้เงินแบบไม่คาดฝันจากทางตรงทางอ้อมหรือในสิ่งใดคิดเอาว่าจะเกิดอะไรในหนทางวิถีของคุณทั้งงานเจรจางานติดต่องานซื้อขายงานบริการหรืออะไรก็ตามทีหรือจะเสน่หาหรือจะเสี่ยงโชคเอาเลยดาวการเงินโคจรอยู่ในเรือนวินาศเนี่ยเรือนคู่สมพล ของชาวราศีกันย์จะได้เงินแบบลับๆได้เงินแบบไม่คาดฝันไม่ได้เสียเงินนะแต่เป็นงี้นะคนเกิดราศีกันย์นับตั้งแต่วันที่21สิงหานี้เป็นต้นไป ไปจนถึงปี69วันที่13กุมภาพันธ์มันจะมีคนมากวนบาทาหาเรื่องตั้งป้อมเป็นศัตรูตั้งแง่มีปัญหา หรือตัวคุณเองเป็นปัญหาให้กับตัวเองในการที่คุณกวนประสาทถามคำถามกวนประสาทสร้างเรื่องสร้างประเด็นสร้างแนวความคิดจนมาเป็นประปักย้อนเข้ามาเป็นหอกแทงตัวเองประสาทแดกเพราะฉะนั้นคุณที่เกิดในราศีกันย์คุณจำไว้นะเพราะดาวเสาร์ราหูโคจรในเรือนอริอะอริให้มันอยู่ของมันอย่างนั้นหนึ่ง อย่ากวนทีน อย่าสร้างปัญหาอย่าตั้งประเด็นอย่าสร้างเรื่อง มุ่งทำงาน มีความสุขเท่าที่มีอยู่แล้วไม่ดีอยู่เหรอเท่านั้นแหละข้อสอง ใครหาเรื่องไม่ไปบริโภคร่วมไม่ไปทะเลาะไม่ไปชนไม่ไปกูก็หนึ่งคนในตองอูไม่ต้องหรอกเราไม่ใช่ในตองอูนี่ในเมืองไทยนะไม่ต้องมายุ่งกับมันนะ อาจารย์พัฒนาบอกว่าถ้าดาวในเรือนอริเป็นเกษตรหรือมันจรร่วมกันในเรือนอริให้มันอยู่ของมันอย่างนั้นเราอย่าไปยุ่งกับมัน นะ เราอย่าไปกระทบกับมันเราอย่าไปบริโภคร่วมกับมันอย่าไปกระแทกกับมันราศีกันย์ต้องทำอย่างนี้อย่าไปปะทะ อย่าไปอยากฟังอยากรู้ใครเขาว่าเราให้มันอยู่ที่มัน ไม่ต้องรับมาไม่ต้องฟังพอเริ่มต้นฟังเรื่องนี้ปุ๊บหยุดฟังนะจบแบบนี้คุณจะโชคดีครับนี่เคล็ดที่อยากบอกแล้วคนเกิดราศีกันย์ในเวลานี้นะต้องมีเหรียญพระราหูคุณมีไหมคุณมีของเก่าบอกเลยหลวงพ่อน้อยวัดศรีสาทองเหรียญละเป็นล้านเป็นเนื้อกะลาเป็นพระแกะได้กะลาแกะเนี่ยล้านละหลายล้านถ้าเป็นหลวงพ่อปิ่นต่อมาก็เป็นหลักแสนหลายแสนแต่ของอาจารย์ที่สร้างให้ลูกศิษย์ใช้เนี่ยหลักร้อยแล้วตอนนี้ใครบูชานะเหรียญพระราหูดวงดี นะเนี่ยบูชาเหรียญหนึ่งแถมเหรียญพระเสาร์ทรงพยัคฆ์และสีพึ่งขุนแผนมนตานักราชทันทีพิเศษนะสำหรับลูกศิษย์และแฟนคลับตั้งแต่บัดนี้ถึง15กันยายน ติดต่อสนใจสอบถามที่ LINE แอดวิรูปักษ์นะ ขอขอบคุณ SOS ฟาแพด ปวดบาไหลประจำเดือนปวดหน้าท้องปิดหน้าท้องติดแน่นแปลง่ายคลายปวดต้องนึกถึง SOS ฟาแพดตามร้านขายยาชั้นนำทั่วประเทศและร้าน 7-Eleven ทุกสาขาครับ